มาว่างวันนี้ครับ เพิ่นจะให้อีกคือเก่า ถ้ารอเลขน้ำปู่ดำก่อนปู่เขาเข้าไว้ให้ซื่อๆแต่ว่าเลขมันมาสองแล้วล่ะ
ครับผม
2552ก็เลขล่าง แต่ว่า ถ้าเอามือชุดท้าย มันจังคัก
ครับ
มันจังบ่ได้หลายคู่เมื่อจะให้โยมเสีย ตังหลายนะเอาน้อยๆเน้นๆในรถนะ
อืม
คือบางหันนี่เพิ่นให้มาเนี่ย เพิ่นให้มาสองคู่18กับ79นี่เพิ่นให้มาปู่ดำ บาดนี้ มันสิจับป้ายขึ้นเบิ่งเกิ่ง18นั่นนะมันสิเอาไว้แล้วมันสิล็อกแล้ว18บาดนี้79นี่เพียงแต่ว่าเป็นตัวกันไว้ซื่อๆเด้เทวดาน้อยมันบอกว่า18เลข18เด้อบาดนี้ตัวนี้ให้เป็นตัวกันซื่อๆ
ครับ
เขาเจ้าก็เลยเน้นตัวนี้ เขาเจ้าก็ซื้อกลับไปกลับมาล่ะแต่ว่าเขาเจ้าเน้นล่าง มันก็เลยถือหลายมื้อนี้
อืม
เพราะว่าดังคักอีหลีงวดนี้
ครับผม
อยู่ในคลิปนั้นทั้งอื่นทั้งไกลเขาเจ้าก็เบิ่งฮอดเมืองนอกพุ่นแหม
แม่นอยู่ครับ
ก็เจ้าเบิ่ง เพราะว่า ผู้เพิ่นซื้อรถถวายเนี่ยปู่ดำว่าเพิ่นซื้อหลายๆ ซื้อหนักๆเด้อว่าซั่น เพิ่น ถือกมานำนั่น ตั้งแต่ปีกายนี่ล่ะงวด14 15 47 38แล้วก็46แล้วก็27นี่มันครบรอบปีครบรอบปีปีกายนี่ก็วันอีหยังแห้งรักขวัญบ่ออกตัวเก่านี่ มันออกตัวเก่า นั่นล่ะมันครบรอบมัน
แต่ว่าบน
นี่ละเบอร์ก็เลย
อ๋อค่ะ แต่ว่าบนนี่
วันลงคลิป
บ่ทันได้เนาะ
ก็ถามหาแต่เบอร์อ่านขอความคอมเมนต์มาขอเบอร์ปู่หน่อยเพราะว่า
ทักปู่ไปแล้วจ้ะ
ไม่ปู่โทรมาเมื่อเลขออกปู่รับบ่ว่าบ่ไหว
ค่ะ
โทรศัพท์จนสิฮ้อนเนาะ รับบ่ทัน
ค่ะปู่เพิ่นว่าเน้นล่างนะคะ มาสอง
นั่นละจังไดก็ให้รอเอามือสุดท้าย
จ้ะผู้ใดมากระจัดเนาะค่ะผู้ใดบ่มากะผ่าน ผู้ใดที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน้ากี้ผ้ารวยเพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะคะ อันนี้คือปู่
เขาเต็มๆแล้วว่าหั่น18นั่น
578ของเฮาเนาะค่ะ
งวดก่อนนั่นก็ มันเพิ่นให้0095เนาะมันขวมปั๊บ ออก05ล่าง576ขวมปั๊บออก56ล่าง บัดนี้18กับ97ก็ออกล่าง เรียกปู่ดำที่เป็นแต่ล่างบ่เป็นบน
ส่วนมากเน้นล่างเนาะค่ะ
เมื่อคืนพากันลงมาเมื่อคืนก็ได้ เพิ่นลงมา ถวายดอกไม้พวกหมากไม้หมากไรถวายเพิ่นเมื่อคืนวันพระ
จ้า
อืม
เพราะว่าทุกวันศีลก็เจ้าสิลงมาเฮ็ด คือมื้อนั้นมื้อสุดท้ายน่ะมันสิได้สวยแหน่จักหน่อย เป็นหยังจังว่าสวย เพิ่นไปกองสลากบ่ทันได้มา
อ
โอ
นั่นล่ะไป้เบิ่งลานลาวทางใน
ื มค่ะ
ไปเบิ่งลาดเล่าว่าท่านได้มา
เพิ่นก็ว่า เขาจับ ป้ายไว้เขาสิเอาไว้แล้ว18เขามาบอก
อืม
บาดนี้ ตัว79มันเป็นตัวกันเขาซื่อๆยมเขาว่ายมตัวนี้บัดยม18นี่
อืม อืม
มันไปออกอีหลีแล้วบัดนี้
ออก 18
ถูกตรงๆเลยล่ะ
เต็มเต็มเลยเนาะค่ะเนาะบ่ได้กลับเลย
ว่าเลขกัน ปูกระเด็น8แล้วว่าหั่น เนี่ยบวกกันมามันได้8นี่ มันได้8มันก็ออก18มันได้6มันก็ออก56บาดนี้2บาดนี้
จ้า
2อยู่หลักหน่วย บอกให้ก็ได้ว่า2อยู่หลักหน่วย
สองอยู่หลักหน่วย
เพียงแต่ว่าล้อเลข ปู่ดำกันสิเข้ากันบ่
รอเลขปู่ดำ
รอเลขเนาะ
ก็
เนาะ
ค่ะ
อย่าไปพายหันน้ำมองกัน
ต้องใกล้มือออกนะคะเนาะเลขปู่ดำนะคะอันนี้คือปู่
ปูเฮ็ดครัวอยู่เดี๋ยวนี้ พุ่นเขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่พุ่น
โอ้มี
578นะคะผู้ใดมากระจันน้ำปู
เพราะว่าเขาเจ้าอยากเบิ่งซุ่มลงคลิปเขาเจ้าเจ้า
ทั้งช่องเป็นเพียงแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะคะ
ซุ่มมันแฟนคลับนั่นนะ FC เขาอยากเบิ่งเขาอยากเห็น
ทุกตัวมีโอกาสเข้าแล้วก็โอกาสหลุด
โอ้อยากเห็นหมองก่อสร้าง
ก็ให้พิจารณาเนาะค่ะเลขมันหลายอาจารย์เฮาก็มาจับใส่กันเบิ่งเฮามักตัวใดก็ซื้อตัวนั้นเนาะค่ะ
ว่า ปูนี่เฮ็ดอีหลีบ่สร้างอีหลีบ่นะ ถ่ายรูปให้เบิ่งแหน่ปูว่าซั่น
แอดก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
กำลังต่อเติมครัวมายื่นออกไปทางหน้า